ร้านจะอยู่ตรงสุขุมวิท101นะคะ หรืออยู่ในซอยวัดวชิระธรรมสาธิตนะคะ ตรงนี้จะรอไฟแดงนานหน่อย ต้องจอดรถ 100 เมตรนะคะ เข้ามาก็จะได้กลิ่นหอมทุเรียนแล้วนะคะ ส้มตำคุณกัญจน์นะคะ เจ้าของเป็นคนศรีสะเกษนะคะ แล้วก็ส้มตำแชมป์ประเทศไทยในปี 1999 นะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ที่อร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ เขาเลี้ยงรับรองนักท่องเที่ยวชาวจีน 10,000 คนนะคะ แล้วก็มิชลินไกด์นะคะ มิชลินไกด์ก็มาด้วยดูสิ3เมนูนี้เดี๋ยววันนี้เราต้องมาชิมนะคะ ว้าว perfect โอเค let's go บรรยากาศในร้านนะคะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ What do you want to drink first? โอเค ถ้าเอาเป็นไก่ย่างหนังกรอบ คอหมูย่างอบน้ำผึ้งอันนี้ก็ต้องสั่งเลยนะคะ ลองน้ำอะไรหมักเม่าก็ได้
Let me get.
ภายนอกร้าน What kind of ส้มตำ
I saw the corn looks pretty yummy.
จริงๆส้มตำ here is okay papaya salad huh? Not so expensive, really just 550 baht.
Corn, corn. They have the corn and salad.
เอาตำไทยพริก1เม็ดนะ I ordered the common Thai spicy salad ค่ะ and the corn right แล้วก็มี
Yeah, try to make it not too spicy. We just kill ourselves yesterday.
ตำข้าวโพดหวานด้วยค่ะ Do you want the salty egg?
Mm, yeah, it's okay.
Yes. ได้น้ำดื่มมาก่อนนะคะ จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ดื่มง่ายอร่อยดีนะคะ เขาเรียกว่าหมักเม่านะคะ เป็นน้ำหมักเม่าเบอร์รี่นะคะ เพราะว่าเป็นผลไม้ทางอีสานนะคะ อันนี้รสชาติโอเคอยู่นะ อร่อยดีนะ อาหารของเราน่าจะมาแล้วล่ะนะคะ I thought oh food is coming over. Wow. จะเป็น signature โอเค
Mm.
ตำไทยนะคะ ขนมจีน นี่เราสั่งแต่อาหารที่เป็น signature นะคะวันนี้ So let's try it and tell me you first, Rova. Hope they're good.
This is very tender. ฮะ Please try the sauce. เดี๋ยวเราจะต้องชิมบ้างนะคะ ปกติจะให้คุณโรเบิร์ตชิมก่อน
The sauce is very good.
Sauce very good นี่ค่ะ คอหมูย่างนะคะ จะไม่มันมากนะคะ ว้าว
Definitely a little bit different.
Different อ่ะ โอเค เนื้อหมูคอหมูย่างนุ่มมาก หอม จะมีตะไคร้นิดนึง แล้วก็ เราว่าตะไคร้น่าจะอยู่ที่ซอสของเขา อร่อยจริงๆ นี่ตามข้าวโพด ใส่ อันนี้สีม่วงๆคืออะไรอ่ะ มันเหรออะไรอ่ะ
Salty egg.
เอ
Oh, yes, it is. The white stuff is salty egg.
รู้สึกแครอทหรือเปล่า
Hmm? Plus taro.
Yes, at first time I got the in ส้มตำ but it looks yummy. It looks beautiful, right?
It's really, yes.
Okay, now it's time for the นี่จะเป็น signature ของร้านนะคะ หนังกรอบ หนังกรอบ ดูซิว่ากรอบจริงไหมนะคะ หนังกรอบอะค่ะ เขาบอกว่าสูตรนี้เนี่ยเขาคิดค้นมาตั้ง2ปีนะคะ How about the taste? Really good? Okay. ไก่ย่างหนังกรอบนะคะ ไม่ใช่เวลาบันทึกภาพบันทึกง่ายหน่อย พอได้ในส่วนของหนังเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความกรอบเลยนะคะ หนังกรอบจริงๆค่ะ แล้วก็เนื้อไก่จะนุ่มมากนะคะ แล้วก็กุ้งฟูนะคะ กุ้งฟูก็อยู่ในมิชลินไกด์เหมือนกัน แล้วแบบ this your sticky rice
Kind.
Yummy วะ กุ้งฟู กุ้งฟูค่ะ นะ ชิมหน่อยดิ ว้าว ร้านนี้เราว่าราคาอาหารไม่แพงมากนะคะ คุ้มอ่ะ อาหารอร่อยนะคะ กุ้งฟูนะคะ ใส่เครื่องปรุงเข้าไปนะ อาหารเจ้านี้อร่อยนะคะ
So this goes.
Yes. This is the shrimp.
So it's mango
Yep.
and shrimp.
Yes. อาหารอร่อยบรรยากาศดีค่ะ ราคาคุ้มค่ะ ราคาย่อมเยาวจับต้องได้นะคะ อันนี้ข้าวเหนียวค่ะ
So certainly a balance.
ข้าวเหนียว is a different เนาะ Try this. มันจะเป็นข้าวเหนียวดำค่ะ จานนี้ก็ครบเครื่องด้วยผักนะคะ แต่แล้ววันนี้สั่งเยอะ ไม่คิดว่าปริมาณอาหารเขาจะเยอะขนาดนี้ นะ ลองชิมดู
What is this? It looks like a squash of some sort.
Yes, squash. อันนี้ก็อร่อยนะคะ มะเขือค่ะ ผัก อันนี้ปริมาณไม่ได้เยอะนะคะ มะม่วงครึ่งลูกค่ะ ข้าวเหนียวก็ก้อนขนาดนี้นะคะ กะทิจะออกเค็มนิดนึงนะคะ ออกเค็ม ข้าวเหนียวนุ่มมาก แล้วก็หวาน มะม่วงหวาน
Yeah.
This is a real coconut milk.
Yes.
อ่ะฮะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ <laughs> อร่อยค่ะ ไม่ไหวแล้วนะคะ แต่อร่อยมากเลยค่ะ อร่อย อร่อยค่ะวันนี้ ยังค่ะ
ยังครับอ่ะเราจะตัดออกขวดหนึ่ง
โอเค จ้ะ ข้าวเหนียวมะม่วง70หมักเม่า นี่ราคาที่นี่ถือว่าคุ้มมากนะคะ โอ้เดีย
What?
The moon.
Yes. It smells actually pretty yummy.